ตอ,อนนี้พวกเรากำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากจะขืนลุยเข้าไปเสร็จมันแน่เอาเป็นว่าข้าบุญรพาจะถือหอระเบิดบุกเข้าไปในกองค่ายของมันฝากหอจดหมายไว้ให้ลูกข้าด,ด้วยนี่คือรีโมทข้าบอกคำว่ารักชาติกดได้เลยกังครับขอให้ผมสองคน

ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิงไปหมกแล้ว หลแล้วฝากผิดพอ